แมวเหมียวมีพัสดุมาครับพัสดุมาแล้วน้องน้องแมว น้องน้องแมวอยู่ทางไหนพัสดุมาแล้วครับเป็นอะไรเออมีพัสดุส่งถึงหลวงปู่อุกิจ อธิจิตโตพุทธสถานวัดปงชัยหนึ่งกล่อง เดี๋ยวแกะดูข้างในเนาะเป็นอะไรเอ่ย ครับเป็น พัสดุ ส่งมาจากคุณโยมง่วนเข่ง ง่วนเข่งเลี้ยงสัจธรรม พหลโยธิน บางเขนกรุงเทพ ส่งมาถึงหลวงปู่อุกิจอธิจิตโตพุทธสถานวัดพงชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง ห้าสองหนึ่งสองศูนย์โทรศัพท์ศูนย์หกห้าสี่แปดเก้าแปดหกห้าสอง หนึ่งกล่องเดี๋ยวหลวงปู่แกะดูนะเมียเนาะเมียพ่อแล้วลูก เดี๋ยวยกไปข้างในดีกว่าบ้างลูกนะไปข้างในดีกว่า อ่าเปิดกล่องออกมาแล้วเปิดกล่องมาแล้วครับเป็นสังฆทาน สังฆทานสำหรับหลวงปู่ส่งมาถึงหลวงปู่เนาะ มีของใช้ เครื่องอุปกรณ์ทำแผล ผ้าไตรจีวรหนึ่งชุด ผ้าไตรจีวรเนาะ ซึ่งคุณโยมแจ้งว่า ทำบุญครบรอบวันเกิด ทำบุญครบรอบวันเกิดเนาะ มีกระดาษทิชชู่เป็นสังฆทานเนาะ เป็นอะไรอีกครับเป็นหลอดไฟ แอลกอฮอล์ โลชั่น สบู่ยาสีฟัน โอ้นี่ อุปกรณ์ใช้สำหรับพระสงฆ์เลยครับเครื่องโกน เครื่องโกนหนวดปลงผมครับ ครับ ช้อนช้อน ครับแล้วก็ สบู่ แปรงสีฟัน น้ำยาล้างจาน สำลี และอันนี้คือ อันนี้ของน้องแมว น้องแมวมีอาหารน้องแมวมาด้วยเร็วเร็วไปอาหารน้องแมวมาด้วย ขนมแมวครับ ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนำค้ำชู ให้คุณโยม เจ้าภาพที่ส่งมา ทำบุญวันคล้ายวันเกิดคุณโยม ง่วนเข่ง เลี้ยงสัจธรรมขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนำค้ำชูให้คุณโยมพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุ ครับซึ่งคุณโยมง่วนเค็ง เป็นคุณแม่ของคุณโยมกชกร ซึ่งเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามน้องๆเหมียวอยู่ประจำเนาะขออนุโมทนาสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง ขอบุญนี้จงอำนวยพรให้คุณโยม มีความสุขสมปรารถนาสาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง